คึกน้องอุ่นกำลังจะเดิน น้องอุ่นกำลังจะเดินแล้ว แต่เดินไม่ได้ เอาขากระยิงกระยิงเป็นบัลเล่เลย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ กระโดดกระโดดใหญ่ กระโดดกระโดดใหญ่ นั่งต่อ อืม เอ๊ะ ดีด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 
ขำอะไร ตลกเหรอลูก
โอ้โอ้โดดโดดโดด เอ้ยเอ้ย อ๋อ
<laughs>
อ่าอ๋อ
ชอบชอบชอบอยากเป็นคนเดินได้ อยากเป็นคนเดินได้
อ่าจับนั่งไม่นั่งด้วยครับ หนูยังไม่คาเลยหนูจะเดินแล้วฮะ อืมอืม